มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กบ บรู๊ค ยื่นมือช่วยเหลือหญิงภรรยาของแจ็คให้ผ่าเปลี่ยนไตฟรีค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับตลกชื่อดังแจ็คเชิญยิ้ม ที่ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปจากวงการเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้ล้มป่วยจากโรควัณโรคค่ะ ทำให้น้ำหนักตัวลดลงมากถึง สิบ กิโลกรัม และหายจากวงการบันเทิง เพื่อไปรักษาตัวนะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทางด้านภรรยาหญิงอภิสราก็ได้ป่วยด้วยโรคไตค่ะ ซึ่งต้องต่อสู้มานานกว่า สี่ ปีทำให้หมดเงินไปมาก และตอนนี้ก็ทำได้เพียงรอเวลาเปลี่ยนไตค่ะ ล่าสุดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหญิงอภิสราไม่อยู่เฉยนะคะ ออกมาขายน้ำส้มเพื่อหารายได้เสริมค่ะ รักษาตัวเอง โดยมีเพื่อนๆร่วมวงการแห่อุดหนุนอย่างมากมาย โดยหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีบรู๊ค ดนุพรบุญกันค่ะ สามีของนางเอกสาวกบสุวนันท์คงยิ่งนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านหญิงอภิสราได้ออกมาเปิดเผยว่าบรู๊ค ดนุพรนั้นได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยค่ะ ด้วยการรับเข้าเป็นผู้ป่วยของโครงการของคุณพ่อ ทำให้หญิงอภิสรานั้นนะคะ ได้ผ่าตัดฟรีกับทางโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งงานนี้ทางด้านหญิงอภิสราแล้วก็แจ็ค เชิญยิ้มก็ซาบซึ้งในความมีน้ำใจของคุณกบ แล้วก็คุณบรู๊คอย่างมากเลยค่ะ ที่ช่วยเหลือตนเองขนาดนี้ ทางนี้ขอแสดงความดีใจกับหญิงอภิสราภรรยาของแจ็ค เชิญยิ้มด้วยนะคะ หลังกบและบรู๊คยื่นมือช่วยเหลือในการผ่าตัดเปลี่ยนไตฟรีค่ะ ขอให้ทั้งคู่นะคะ สุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ